สวัสดีค่ะทุกคนหลังจากที่พายุหิมะมันตกกระหน่ำลงมาเมื่อคืนวันนี้พรก็เลยมีไอเดียพาทุกคนไปเดินป่า เดี๋ยวเราลองไปดูกันว่าหลังจากที่พายุหิมะมันตกกระหน่ำลงมาแล้วเนี่ยข้างในป่ามันจะสวยงามขนาดไหนเดี๋ยวเราลองไปเดินดูพร้อมๆกันเลยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นป่าที่พรจะเดินเข้าไปดูนะคะดูจากทางเข้าแล้วเนี่ยมันก็คงจะมีความทุลักทุเล ยากลำบากไม่ใช่น้อยแต่หลังจากที่เราขับรถมาประมาณ1ชั่วโมงครึ่งเนี่ยเราก็จะไม่ยอมแพ้เดี๋ยวจะลองเดินเข้าไปดูว่าข้างในเนี่ยมันจะมีความสวยงามสมคำล่ำลือหรือเปล่า ซึ่งคำล่ำลือนั้นเนี่ยมันก็มาจากจินตนาการของพรเองเดี๋ยวเราลองไปเดินดูพร้อมๆกันเลยค่ะ
มันสวยมาก ตอนนี้หิมะกำลังเริ่มทยอยตกลงมาอีกรอบนึงแล้วนะคะ ดูสิ ในนี้ไม่มีใครเลย เงียบ สงบ ขาว โพลน กว้างไกล มาก ไป เราเดินกันต่อ ดูซิว่า มันจะไปสิ้นสุดทางไหน ไปค่ะ ต้องเดินระวังนะเนี่ย เพราะว่าไม่ฉะนั้นจะตกหลุม เพราะว่าหิมะมันตกมาหนามากเลย ไปค่ะ
เรายังเป็นในอะไรอะกางเกงกันเปียก เดี๋ยวใจเย็น แต่ตั้งหลักและตั้งตัว เนี่ยน่าจะถ่ายวิดีโอ ตั้ง
กลับแล้วค่ะ ออกมาแล้วค่ะ ถึงทางออกแล้ว เดี๋ยวเราจะลองเข้าไปดูในตัวเมืองกันว่า ร้านรวงต่างๆยังจะเปิดอยู่ไหม ตอนนี้มันก็เย็นแล้วบวกกับเป็นวันอาทิตย์ด้วย เขาอาจจะปิดหมดแล้ว หรือว่าอาจจะมีบางร้านที่เปิดอยู่ แต่เดี๋ยวเราลองเข้าไปดูค่ะ
Cê é louco, meu Deus.
ถึงแล้วค่ะ ถึงในตัวเมือง Lake Placid แล้วค่ะ บรรยากาศสวยมาก บรรยากาศยังเหมือนคริสต์มาสอยู่เลย แต่นี่คือเดือน กุมภาพันธ์แล้ว สวยมาก ตามข้างทางก็จะเป็นร้านรวงต่างๆ เอาไว้ซื้อของ นี่ ขาย maple syrup ร้านนี้ขาย maple syrup เข้าไปดูกันไหม Hello.
How are you guys doing today?
I'm good, how are you?
Good. Have you guys been in this store before?
No.
Okay, local syrup on this side, that's what you taste at the tasting bar. And then we have infused syrups and other goodies on the other side.
Thank you. อ๋อเขามีไซรัปให้ taste ด้วย
Yeah, they're both local. Oh. Different switchers.
อันนี้ golden golden นี่คือ golden มัน light นะ อันนี้เขาบอกว่าเหมาะกับการที่ใส่ไปในแพนเค้กแล้วก็วาฟเฟิล ส่วนอันนี้เขาจะบอกว่า rich taste rich taste ก็คือเป็นพวกแบบ
เข้มข้น
เข้มข้นเข้มข้นอ่ะลองชิมดู
เข้มข้นยังไง ยังไง
เหมือนกัน <laughs> ไม่รู้ อ่ะมาลองอันนี้
อันนี้
dark dark โอเค อืมอันนี้เหนียว
อืม
อันนี้เหนียวแบบเหนียวเหนียวแบบเหนียวเลยอ่ะ แต่ว่าหวานน้อยกว่าสองตัวนี้
อืม
ส่วนเขาบอกว่าอันนี้ very dark very dark เขาบอกสำหรับ cooking ไม่สำหรับ
ไม่ได้ใส่บนขนมปัง
ใส่บนอาหารใช่ ดูความหนืดของมันสิ
อืม
อืม อันนี้ ชอบตัวนี้ที่สุด อันนี้หวานน้อยที่สุด
อืม
ไล่ลำดับมาเลย หวาน หวาน หวานนิดนึง หวานน้อย ขวดสิคะ ขวดเป็นรูป ใบเมเปิลเลย
Oh yeah, definitely. It's the end of the President's Week, so a lot of people are off, and we just got a lot of snow last weekend.
อันนี้มีแป้งสำเร็จรูปให้ทำ วาฟเฟิลหรือแพนเค้กด้วย อันนี้น่าสนใจ
And we just celebrated yesterday the 45th anniversary of the 1980 Olympics.
อ๋อ อันนี้คืออะไร อ๋อ นี่คือ maple syrup เหมือนกัน โอ้ packaging เขาน่ารักมากเลยอ่ะ
Make it or
โอ้อันนี้มาเป็นบล็อกเป็นเซตเลย นี่เหมาะสำหรับซื้อไปเป็นของฝากเลยนะคะเนี่ย
Is this a hockey area here?
ว้า
Yeah, so there's the oval, sometimes they have like a little.
ว โอ้ช็อกโกแลต
He's coming.
โอ้ร้านขายป๊อปคอร์น มีสารพัด ผงโรยป๊อปคอร์นให้เลือกสรร โอ้มีรสแตงกวาดองด้วย รสแตงกวาดอง รสที่อยู่ในโรงหนัง รส ranch อันนี้ก็รสแตงกวาดอง อันนี้รสอบเชย อันนี้รส buffalo มีสารพัดรสชาติให้เลือกสรร อันนี้น่ารักจัง อันนี้เป็นรสคาราเมล รสคาราเมล อันนี้ รสสตรอเบอรี่ อันนี้รสบลูเบอรี่ โอ้ยน่ารักจัง โอ้อันนี้รสช็อกโกแลต milk chocolate มีสรรพสิ่ง รสชาติให้เลือกสรร ฝั่งนี้ก็มี มีที่ใส่ป๊อปคอร์นด้วย น่ารักจัง อันนี้คือ เป็นเม็ดข้าวโพด ฝั่งนี้ก็เป็นเม็ดข้าวโพดนะคะ
Be careful cuz when I try to, oh my gosh, the kettle I started trying to clean the kettle, it was like sizzling every time I touched it.
สารพัดเม็ดข้าวโพด
Yeah. I just made popcorn not that long ago.
ไปค่ะอ๋อ เดินไปเรื่อยๆอู้ตรงนู้นลงไปได้ไหม ตรงนู้นน่ะ ตรงนู้นล่ะ
ใช่แล้วข้างในเราก็มีที่ลง
มันลงไปเดินได้เลยนะนั่นน่ะ เดินไปเรื่อยๆค่ะ ตรงนั้นเป็นน้ำใช่ไหมที่เขาเดินลงไป ไปไหมไป ไปค่ะ
I guess it's warmer in the heat, so I guess.
อ๋อ ไปตามเขาไปเลย ที่ที่เรากำลังจะเดินลงไปตรงนั้น หน้าร้อนมันจะเป็น lake ที่เป็นทะเลสาบอะค่ะ ที่มันมีน้ำ แต่ว่าตอนนี้ช่วงหน้าหนาวเนี่ย ทะเลสาบตรงนั้นกลายเป็นหิมะหมดแล้ว แล้วคนก็ชอบลงไปเดิน มันปลอดภัยค่ะ คนลงไปเดิน เดี๋ยวเราจะลองลงไปตามเขาดู ตอนนี้เรากำลังจะลงเดินอยู่ในแม่น้ำแล้ว โอ้โห มันแข็งขนาดจะแบบ สามารถลงไปเดินได้เลยอะ ตอนนี้เราอยู่ในแม่น้ำแล้ว และนี่คือทะเลสาบ ที่ทุกคนลงมาเดินได้เลยนะเนี่ย แต่มันแข็ง มั่นใจว่ามันแข็งแล้วใช่ไหม แบบแข็งแน่นอนนะอะไรอย่างเงี้ย ไปไปไป
เสียวเท้าไหม
ไม่ เสียวเท้าเหรอ
<chuckles>
จริงเหรอ
มีความไม่มั่นใจ
เพราะว่าคิดว่ามันเป็นน้ำอยู่ข้างล่างใช่ไหม
ใช่ใช่ คิดว่ามันเป็นน้ำกลัวจะบุ๋มลงไปเลย
ไม่ได้บุ๋มลงไปหรอก ไม่กล้าเดินแล้วเหรอ
เดินได้แต่แบบเสียว
มามา
เหมือนเดินบนอะไรกระจกอะ แต่สวยมาก
มีความรู้สึกอะ
ตอน summer ทะเลสาบนี้มันเป็นยังไงนะ
เป็นน้ำ ทุกคนจะมาพายเรือคายัก มาว่ายน้ำ มาเล่นน้ำ ทำกิจกรรมทางน้ำทุกอย่างบนนี้หมดเลย แต่ตอนนี้ตรงนี้กลายเป็นหิมะหมดแล้ว
ไม่น่าเชื่อเนาะ
ใช่
แล้วที่นี่เขาก็มีแข่งกีฬาด้วยตอนหน้า summer
ใช่ เนี่ยแหละคนลงมาว่ายน้ำในทะเลสาบอันนี้แหละ เวลาเขาแข่งกีฬาเขาจะลงมาว่ายน้ำในนี้ ซึ่งเราอาจจะมองภาพไม่ออก ถ้า summer มีโอกาสจะพามาอีกรอบหนึ่ง จะมาดูว่ามันเป็นยังไง หลังจากที่หิมะทั้งหมดมันละลายหายไป ตอนนี้เดินขึ้นดีกว่า เริ่มหนาวแล้ว
เริ่มหนาวแล้วก็เสียวเท้าด้วย
ไป
ได้เวลากลับบ้านกันแล้วนะคะ ขอบคุณที่อยู่กันถึงตอนจบ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้พรด้วยนะ ไว้เจอกันคลิปวิดีโอถัดไปค่ะ บ๊ายบาย